ชุดตัวเลข สอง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  เมื่อจักรวาลส่งสัญญาณให้ท่านรู้ว่าท่านกำลังมาถูกทางแล้ว ท่านเคยสังเกตไหมว่าเมื่อท่านเห็นตัวเลข สอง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  บ่อยเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะบนนาฬิกา ทะเบียนรถ หรือบิลร้านค้าต่างๆ สำหรับบางท่านนะครับ นี่อาจเป็นแค่เรื่องบังเอิญ แต่สำหรับผู้ที่เชื่อในเรื่องของ Angel Number นะครับ หรือตัวเลขเทวดา นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นข้อความพิเศษที่จักรวาลนั้นกำลังส่งมาให้ท่านโดยตรง ชุดตัวเลข สอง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  ถือเป็นหนึ่งในตัวเลขที่ทรงพลังมากที่สุด เป็นสัญญาณที่บอกให้ท่านเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น และนี่คือความหมายเบื้องหลังที่ท่านควรจะรู้นะครับ ความหมายที่หนึ่ง ศรัทธาและความเชื่อมั่นที่กำลังเบ่งบาน หากท่านกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หรืออุปสรรคต่างๆ การเห็นเลข สอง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  เป็นเหมือนเสียงกระซิบจากจักรวาลที่บอกว่าจงเชื่อในตัวเอง และเส้นทางที่ท่านกำลังเดินอยู่นั้นถูกต้องแล้ว มันคือสัญญาณที่ให้ท่านละทิ้งความกังวลและหันมาศรัทธาในสัญชาตญาณของตัวเองอย่างเต็มที่ พลังงานของอาเลขนี้จะช่วยเสริมความกล้าหาญให้ท่านกล้าที่จะก้าวต่อไป โดยไม่ต้องหวั่นไหวกับคำพูดของคนอื่น ชุดตัวเลขนี้เปรียบเสมือนว่าท่านกำลังปลูกต้นไม้ ซึ่งท่านอาจไม่เห็นการเติบโตในทุกๆวัน แต่ท่านต้องมีความอดทนและดูแลมันอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วมันจะเติบโตและออกดอกออกผลที่สวยงามที่สุดในชีวิตท่านนะครับ ความหมายที่สองคือการสร้างสมดุลให้ชีวิตในทุกมิติ ตัวเลขสองเป็นสัญลักษณ์ของความสมดุลและความกลมกลืน เมื่อปรากฏซ้ำๆถึงสี่ครั้งเช่นนี้ จึงเป็นการเน้นย้ำให้ท่านหันมาใส่ใจกับการสร้างสมดุลให้กับทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การทำงาน สุขภาพกายหรือสุขภาพใจนะครับ มันคือสัญญาณที่ให้ท่านหยุดพักและทบทวนว่าท่านกำลังทุ่มเทให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มากไปจนลืมดูแลส่วนอื่นหรือเปล่า ลองนึกถึงชีวิตนะครับที่ท่านต้องเติมเต็มทั้งเรื่องงาน เรื่องความรักและเวลาส่วนตัวนะครับ ต้องทำให้พอเหมาะ และการละเลยบางอย่างนั้นอาจจะทำให้มันขาดสมดุล และชีวิตไม่มีความสุขก็ได้นะครับ ความหมายที่สามคือความมุ่งมั่นของท่านนั้นกำลังจะออกดอกออกผล การเห็นเลข สอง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  เป็นสัญญาณว่าความพยายามและน้ำพักน้ำแรงที่ท่านทุ่มเทมาตลอดนั้นกำลังจะแสดงผลออกมาให้เห็น ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์งานต่างๆ การเรียนต่างๆ หรือเป้าหมายส่วนตัวที่ท่านนั้นเฝ้าทำมาอย่างต่อเนื่อง สัญญาณนี้คือแรงผลักดันและกำลังใจให้ท่านอดทนและไม่ยอมแพ้ เพราะอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นความสำเร็จที่ท่านรอก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าท่านอย่างแน่นอนนะครับ ถือได้ว่าเป็นการบอกให้ท่านมุ่งมั่นต่อไป เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่รู้ว่า เส้นชัยอยู่ไม่ไกล แม้จะเหนื่อยล้าเพียงใดก็ต้องก้าวต่อไป เพราะรางวัลของความอดทนนั้นคุ้มค่าเสมอ ความหมายที่สี่นะครับ โอกาสใหม่ในความสัมพันธ์กำลังจะเริ่มต้น นอกจากเรื่องส่วนตัวแล้วเลข สอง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  ยังมีความหมายที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง อาจเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ การก้าวข้ามปัญหาที่มีอยู่ หรือการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มีอยู่ ให้แน่นแฟ้นและมั่นคงยิ่งขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเปิดใจและสร้างความเข้าใจกับคนรอบข้าง หากท่านกำลังมีความขัดแย้งใน ครอบครัวมีความขัดแย้งกับใครบางคน ลองใช้โอกาสนี้ในการพูดคุยและปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน เพราะพลังของเลข สอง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  จะช่วยเสริมสร้างความกลมเกลียวและทำให้ความสัมพันธ์ นั้นดีขึ้นนะครับ สรุปพลังงานพลังของชุดตัวเลข สอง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  ที่ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่คือเพื่อนที่คอยเตือนใจในท้ายที่สุดแล้ว การเชื่อเรื่อง Angel Number เป็นเรื่องของมนุษย์มองทางจิตวิญญาณ ซึ่งจะช่วยเรามองเห็นสิ่งรอบตัว เป็นสัญญาณที่สร้างกำลังใจ และเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตในวันที่รู้สึกท้อแท้ จงจำไว้เสมอว่าตัวเลข สอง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  ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นเหมือนเพื่อนที่คอยกระซิบว่าท่านกำลังมาถูกทางแล้ว จงก้าวเดินต่อไป และถ้าท่านกำลังมองหาแรงบันดาลใจ ลองใช้พลังของตัวเลขนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดียิ่งขึ้นดูนะครับ เอาละครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับฟังคลิปนี้ อาจารย์หวังว่าทุกท่านจะได้ ย้อนกลับไปคิดทบทวนในสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ แล้วไปแก้ไขมันและมองดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์ อันไหนที่พลาด อันไหนที่แก้ได้ก็ขอให้แก้ อย่าปล่อยให้ปัญหานั้นมันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจ มันเป็นสิ่งที่เรื้อรังนะครับ จงเชื่อไว้ว่าท่านกำลังมาถูกทางแล้วนะครับ ก็ขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านจงโชคดีและมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะครับ สวัสดีครับ